ค่ะทุกคนป้าแมงมาอัปเดตข้าวเจ้านะคะ ข้าวหอมมะลิค่ะ พอปล่อยน้ำออกนะคะ เขาก็จะก้มลงนะคะ แล้วก็จะอีกไม่นานนะคะ ก็คงจะพอดีเกี่ยว เห็นไหมคะ ข้าว รวงข้าวนะคะเนี่ยเป็นข้าวเจ้ามะลิค่ะ ปล่อยน้ำออกนะคะ เขาก็จะเหลืองเร็วเห็นไหม ดูรวงข้าว ข้าวหอมมะลิค่ะทุกคน ข้าวเจ้า ป้าต้องยกกล้องขึ้นสูงค่ะ เพราะว่าต้นข้าวสูงกว่าป้านะคะ <laughs> ก็มารีวิว ข้าวเจ้าค่ะ ฝั่งโน้นจะเป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวกข6ข้าวเหนียวกับกำลังซุ่มค่ะทุกคน ค่ะ คลิปนี้ก็มารีวิวนะคะ รีวิวข้าวเจ้าค่ะ เดี๋ยวก็จะพอเกี่ยวแล้วพอเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็รีวิวสั้นๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ